พบกับเจ้าสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะ เป็นแบบขับ 2 นะคะ ตัวนี้ก็คือให้พละกำลังสูงสุด 170 แรงม้า สีดำหล่อๆ คันนี้นะคะ ไก่พาชมรอบคันทีละจุดกันเลยนะคะ เรามาชมว่าสปอร์ตคันนี้กันบ้างนะคะ FC แฟนเพจหล่อๆแบบนี้นะคะ ไก่จัดทรงให้ใหม่หมดเลย เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ ด้านหลังไก่คันนี้ก็จะเป็นกระบะ DBL Sport นะคะออโต้6 speed ให้พละกำลังสูงสุด 170 แรงม้านะคะ ชุดแต่งคันนี้นะคะหล่อๆแบบนี้แต่งแบบจัดเต็มเลยนะคะ สีดำคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าฟอนต์ FORD สีดำตัดเฉดคลิปสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถ request ได้สั่งได้นะคะ ให้ทำสีเดียวกับตัวรถ หรืออยากได้สีไหนสั่งได้เลย มาพร้อมกับไฟ 3 ดวงด้านหน้านะคะ ในส่วนของด้านบนก็จะเป็นสกู๊ปสกู๊ปจะเป็นสกู๊ปทรงฟิสนะคะ ตัวนี้จะเป็นม้ามัสแตงสีแดงนะคะ ตัดเฉดกับสีดำเสริมความมีมิติกับรถสีดำคันนี้ ให้ตัดเฉดสีแบบลงตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมทางด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ เราทำสีคิ้วล้อให้ใหม่นะคะ เป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้เป็นสีดำหรือเป็นสีแดงนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อหมุดเงินนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เราทำการยกสูงให้ถึง 2 นิ้วเลย พร้อมกับเปลี่ยนยางให้ใหม่เลยนะคะ ยางใหญ่ ๆ โตๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับแม็กก็คือคลิปสีแดงตัดดำแบบนี้เลยนะคะ ยางของเราเป็นยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางขรุขระนะคะ เป็นยางของโตโยนะคะ ในส่วนยางนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/65 แม็กขอบ 18 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้หรือว่าสั่งได้นะคะสำหรับเจ้าแม็กยางคันนี้เนาะเรามาชมทางด้านบนกันนะคะ ด้านบนเราใส่ราวหลังคาให้นะคะ เป็นสีดำ request มานะคะ อยากได้สีดำเราทำสีดำให้เลยเรียบร้อยเลยสำหรับรุ่นนี้ไม่มีมานะคะ เราใส่เพิ่มให้ครอบเบ้ามือจับกันเล็บกันรอยเราก็ใส่เพิ่มให้นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ สามารถสั่ง die cut ได้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้ลูกค้า request มาเป็นอินซีสาวนะคะ สีแดงแบบนี้เลยเท่ๆแบบนี้เลยลูกค้าสามารถสั่งได้นะคะ ในส่วนของบันไดเป็นของเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นของ TWI เน้นเฉดสีแดงนะคะ ตัวนี้ตอนกลางคืนมีไฟนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ด้วยเวลาเราเปิดกลางคืนเนาะเรามาชมทางด้านหลังกันด้านหลังเราสาดสติกเกอร์ มาจนถึงด้านท้ายเลยนะคะ เป็นส่วนของออฟโรดแบบนี้ roll bar นะคะ เราใส่ของ Hamer เป็นรุ่น Night Fury เป็นกระบอกคู่ยาวมาจนถึงด้านหลังเลย แผ่นปิดฝาท้ายเป็นฟอนต์ FORD สีดำตัดเฉดกับสีแดงนะคะ เว้นเว้าในกล้องถอยให้ด้วยเรียบร้อยเลย อักษรอะคริลิกเรนเจอร์เราใส่ให้เรียบร้อย ครอบไฟท้ายเราก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สีดำหล่อๆแบบนี้ พร้อมกับเฉดสีแดงแบบนี้เท่ๆแบบนี้เนาะไก่ก็จัดให้ตามที่ลูกค้าเรียกร้องเลยนะคะ ลูกค้าที่ อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ สำหรับ FC นะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ติดตามไก่ได้ในเพจของฟอร์ดไก่พระนครนะคะ ทักแชท add ไลน์โทรมาหาไก่เบอร์ 0645411745 หรือจะดูคลิปย้อนหลังใน คลิปวิดีโอไลฟ์สดที่ไก่ไลฟ์สดไว้ดูย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้ไก่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ